อะไรนะ อะไร แปลงสองเตรียมตั้งทนายสู้แล้ว โอ้โหอยากจะสู้อีก นะ ได้ข่าวว่าแปลงสองปรึกษาทนายแล้วนะครับพี่ครับย้ำนะครับ สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้พี่ครับเป็นเพียงแค่นิทานครับเป็นเพียงแค่เรื่องสมมุตินะครับ ตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสนะครับ ในการรับชมรับฟัง FC ครับนะ นะครับท่าน FC ครับ ข่าวด่วน ข่าวด่วน ข่าวด่วนและข่าวด่วนจี๊ดๆเลย นะครับข่าวด่วนและข่าวด่วนสุดๆเลย เห็นได้ข่าวไอ้ขาหมูนะครับไปหาทนาย อีดำนะครับปรึกษาทนายแล้ว นะ ปรึกษาทนายแล้วนะครับนะปรึกษาทนายแล้วก็จะแต่งตั้งทนายแล้ว ยังใจเย็นๆแต่ได้ข่าวปรึกษาไว้แล้วนะ ท่านพี่ทนายคะถ้าคดีนี้หนูโดนอีกก็พี่ทนายก็มาดูแลหนูนะคะ พี่ทนายก็บอกว่าเตรียมเงินไว้พี่ด้วยกัน100,000 บาทนะพี่เอาคดีสองนี้พี่เอา100,000 บาทนะเพราะว่ามันไกล จากบ้านพี่ไปตรงก็ไกล100,000 บาทนะเตรียมค่าวิชาชีพไว้ให้พี่ด้วยนะ100,000 บาท100,000 บาทนะ แล้วยังไงก็นะ ยังไงก็เตรียมตังค์ไว้พี่ด้วยกัน100,000 บาทเดี๋ยวพี่ก็จัดการให้ นะครับเดี๋ยวพี่ก็จัดการให้นะ ก็ฝากนะฝากด้วยนะ ฝาก ฝากด้วยฝาก พี่ทนายด้วยนะยังไงก็นะ ยังไงหนูก็ฝากพี่ทนายด้วยนะคะพี่ทนายเตรียมเงินเตรียม ทำคดีให้หนูด้วยนะคะไปสองไอ้อ้วนไอ้หมูมันกัดหนูไม่ปล่อยค่ะมันจะกัดหนูให้จมธรณีเลยค่ะพี่ทนายคะยังไงก็ฝากพี่ทนายด้วยนะคะพี่ทนายอย่าทิ้งหนูนะคะพี่ทนายคะกอดกอดกอดค่ะพี่ทนายกอดกอดกอดนะคะ เดี๋ยวมึงได้กอดแน่ กอดเสาลงหลุมเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวมึงได้กอดแน่นะกอดเสาลงหลุมนะคะพี่ทนายค่ะยังไงพี่ทนายก็อย่าทิ้งหนูนะคะหนูก็ไม่เหลือใครแล้วนะคะตอนนี้หนูเหลือพี่ทนายคนเดียวนะคะยังไงพี่ทนายก็จง อย่าทิ้งหนูนะคะและทีนี้ทนายคะหนูก็ไม่เหลือใครแล้วนะคะยังไงก็ฝากพี่ทนายด้วยนะคะ ไม่ทิ้งครับไม่ทิ้งยังไงก็จะช่วยเหลืออะไรอย่างนี้นะครับเนาะยังไงก็ตังครับโอนนะยังไงก็โอนมาให้ผมก่อนนะสัก50,000เนาะ อีก50,000นะก็ไว้วันที่สืบพยานขึ้นศาลนะให้ผมอีก50,000ก็ได้เนาะได้ค่ะพี่ทนายค่ะหนูจะเร่งขายของค่ะหนูจะเร่งขายของหนูจะเร่งขายตัวนะคะเอาอีกผิด หนูจะเร่งขายของนะคะหนูจะเร่งขายของเอาเงินมาให้พี่ทนายนะคะ นะคะ ดำ มึง แปลงหนึ่งเนี่ยผมได้ค่ามาว่าเสียค่าทนายไปเยอะนะ จริง แปลงหนึ่งเนี่ยมันเสียค่าทนายไปเยอะเลยนะ นะ แต่ลงแปลง แค่แปลงหนึ่งนะ เขียนร้องขอความเป็นธรรมอีก แปลงหนึ่งร้องไป3 ครั้ง เดี๋ยวแปลงสองแม่งเขียนขอร้องขอความเป็นธรรมอีก10 ครั้งเอาเถอะนะ10 ครั้งครั้งละหมื่นก็100,000นะ ค่าเขียนร้องขอความเป็นธรรมก็อีก10,000นะ ค่าเขียนเนี่ยร้องขอความเป็นธรรมไหมเนี่ยอีก10,000นะว่าถูกเนี่ยนายคนนี้กลั่นแกล้งเนี่ย ไม่ได้มันจะมาใครมากลั่นแกล้งนะกลั่นแกล้งแล้วจะไปมีหลักฐานได้ยังไงหลักฐานมันเต็มกราฟ หลักฐานมันเต็มกราฟ ใช่ปะ หลักฐานมันเต็มกราฟ เข้าใจไหมครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ให้คิดนะครับ นะ ดำเตรียมปรึกษาทนายสู้แล้วค่ะ <laughs> ไอ้โล้นมึงอย่าทิ้งอีดำนะไอ้โล้นหน้านางหอ นะไอ้โล้นหัวดอย ไอ้ทนายหัวดอย อย่าทิ้งนะ มึงอย่าทิ้งนะ มึงอย่าทิ้งอีดำนะก็ไอ้โล้นกูแนะนำเรียกไปเลย250,000เรียกไปเลย250,000อีดำมีตังค์ เนี่ยกูหางานให้มึงทำแล้วเนี่ยไอ้โล้นมึงต้องขอบคุณกูวะเนี่ย เนี่ยค่าปรึกษาไอ้เนี่ย ค่าปรึกษาเนี่ย นี่กูหางานให้มึงช่วยมึงทำคดีนะชนะใสๆแปลงสองนี่มึงทำมึงรับทำไป มึงเรียกไปเลย200,000มึงอย่าไปเรียกแสนเดียวแต่โหระดับทนาย อย่างมึงแพ้ทุกคดีมึงจะไปเรียก หยิบย่อยแสนนึงไม่ได้มึงเรียกไป200,000มึงต้องเรียก200,000มึงจะมาเรียกแสนเดียวไม่ได้เสียชื่อหมด มันเสียชื่อหมดมึงจะไปเรียกทำไมแสนหนึ่งสองเขาเรียกไปเลย200,000ระดับมึงโถทำคดีแล้วก็แพ้มึงจะไปเรียกทำไมอายเขา ใช่ปะ ขอนไม้ลอยตามน้ำมาไม่ได้นุ่งผ้ากระดอแหลมเปียบมึงยังทำแพ้เลยอีเวน ไอ้โหลนเอ้ยชีวิตมึงนะ มึงอยู่มึงเหมาะมากเลยผีเน่ากับลมผู้เนี่ยคู่เนี้ย อีกคนหนึ่งก็เก่านะทนายเก่านะ ศาลครับผมขอปรึกษานะครับท่านเปาหน่อยนะครับพอดีนะครับยูทูบเบอร์ช่องนี้นะครับนะเข้ามาก็ผมไม่อนุญาตผมขอไม่ให้เขารับฟังได้ไหมครับเนื่องด้วยเดี๋ยวเอาข้อมูลนะครับ เอาข้อมูลภายในศาลออกไป พูดในโซเชียลมันทำให้เสียครับ ได้ครับ ไอ้โล้นคุย3 วัน ไอ้เหี้ยมึงเอากูออกจากห้องบัลลังก์ได้มึงคุย3 วันเลยไอ้เหี้ย มึงเก่งเรื่องนี้ มึงเอากูออกจากห้องบัลลังก์ได้นี่มึงเก่งมากมึงคุย3 วันเลยว่า ไอ้ด่วนโดนไล่ไอ้ด่วนโดนมึงเก่งเรื่องนี้แต่เรื่องคดีมึงไม่พูดเลย โอ้โหกูแล้วแม่งยอมใจมึงเลย ไอ้โล้น ยิ่งกูยอมใจมึงเลยมึงเก่งมากเลยนะ ครับนะกูยอมใจมึงเลยนะ มึงเก่งอ่ะเนี่ยกูต้องยอมรับว่ามึงเก่ง ที่มึงสามารถเอากูออกจากห้องนี้ได้นี่คือกูแม่งเส้นใหญ่ไง กูแม่งเส้นใหญ่กูแม่งมีอิทธิพลไง <laughs> มึง <laughs> มึงสามารถเอาออกจาก ห้องบัลลังก์ได้นี่มึงถือว่ามึงเก่งมากเลยนะ FC ก็ นะครับมันก็คุย3 วันนะครับนะก็แนะนำนะโล้น มึงอย่าทิ้งมันนะ ชนะใสๆ แปลงสองเนี่ย นะ ชนะใสๆ มึงเชื่อกูดิ มึงชนะแน่ๆมึงเชื่อกูเหอะนะครับฝากไว้คิดพิจารณา นะครับเพราะฉะนั้นให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นมันถึงตัว โธ่มึงเชื่อกูเหอะ